สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ ที่ช่อง BLCI Channel ความรู้มีไว้เป็นวิทยาทานประสบการณ์มีไว้ถ่ายทอดนะครับ วันนี้เราจะกลับมาคุยกันต่อนะครับ เรื่องของ การระงับข้อพิพาทแรงงาน ซึ่งอยู่ในบทที่แปดนะครับ ของวิชาการพนักงานสัมพันธ์ การแรงงานสัมพันธ์หรืออุตสาหกรรมสัมพันธ์ Employee Relation Industrial Relation หรือ Labor Relation นะครับ วันนี้ก็จะเป็นตอนที่สิบนะครับ ตอนที่สิบนี่ก็เป็นตอนที่ว่าด้วย การระงับข้อพิพาทแรงงานอีก วิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งเรียกว่าการชี้ขาดหรือ arbitration นะครับ ภาษากฎหมายโดยทั่วไปก็จะใช้คำว่าอนุญาโตตุลาการแต่ว่าทางด้านแรงงานเนี่ยเราใช้คำว่าชี้ขาดนะครับ การชี้ขาดเนี่ยจะมีความแตกต่าง จากสองอย่างที่เราพูดกันมาในคราวที่แล้ว คือเรื่องของการไกล่เกลี่ย กับเรื่องของ การประนอมข้อพิพาทแรงงานนะครับ การชี้ขาดเนี่ยเป็นการที่นำบุคคลภายนอก เข้ามา เป็นผู้ ตัดสินใจ แทนทั้งสองฝ่าย โดยทั้งสองฝ่ายนั้นมอบให้นะครับ เพราะฉะนั้นการชี้ขาด <coughs> จึงแตกต่างจากการไกล่เกลี่ยและการประนอมโดยสิ้นเชิง การไกล่เกลี่ยการประนอมอำนาจตัดสินใจนั้นยังอยู่ที่ทั้งสองฝ่าย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยอมไม่ได้ต้องทั้งสองฝ่าย ตกลงยินยอมด้วย ข้อพิพาทจึงจะยุติ แต่การชี้ขาดเนี่ยแตกต่างกันก็คือ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยยินยอมพร้อมใจกันมอบอำนาจสละสิทธิ์ในการที่จะตัดสินใจด้วยตนเองมอบการตัดสินใจเนี่ย มาให้ ผู้ชี้ขาด นะครับ เป็นผู้ตัดสินใจแทนทั้งสองฝ่าย เมื่อได้สละสิทธิ์ในการที่จะตัดสินใจ และมอบอำนาจในการตัดสินใจ ให้กับผู้ชี้ขาดแล้วเนี่ย การชี้ขาดชี้ขาดเนี่ยจึงเป็นเรื่อง เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับเป็นเรื่องของสิ้นสุดลงนะครับเพราะว่าทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันตั้งแต่แรกแล้วว่า จะไม่ใช้อำนาจตัดสินใจ ไว้วางใจมอบหมายมอบหมายให้ ให้ผู้ชี้ขาดเป็นผู้ตัดสินใจแทนนะครับ อันนี้ก็คือ ความแตกต่างที่ที่ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ทีนี้ การชี้ขาดเนี่ยก็จะมี ทั้งการชี้ขาดโดยสมัครใจ กับการชี้ขาดโดยบังคับนะครับ ส่วนผู้ชี้ขาดนั้นเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่ กับกฎหมายของแต่ละประเทศหรือแนวปฏิบัติของแต่ละประเทศนะครับ ในต่างประเทศอย่างเช่นในอังกฤษหรือในอเมริกาหรือในประเทศอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ ผู้ชี้ขาดเนี่ยจะถือว่าเป็น เป็นผู้ที่มีความรู้ทางกฎหมาย แล้วก็ทางด้านแรงงานอย่างลึกซึ้งนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่มีชื่อเสียง เป็นผู้ที่เป็นที่ไว้วางใจเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นที่ยอมรับของสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นก็มักจะมีการตั้งสมาคมผู้ชี้ขาดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในกรณีที่ เกิด การใช้การชี้ขาดโดยสมัครใจนะครับ ก็คือจะมีสมาคมก็จะมีรายชื่อผู้ชี้ขาด นะครับเอาไว้ให้ทั้งสองฝ่ายนั้นเลือก เลือกนะครับมีรายชื่อลิสต์ยาวเลยว่าพร้อมคุณสมบัตินะครับ ว่ามีการศึกษามีประสบการณ์มี คุณธรรมจริยธรรมมีจุดเด่นอะไรต่างๆอย่างไรนะครับซึ่งที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะเป็นที่ไว้วางใจได้นะครับให้ทั้งสองฝ่ายวางไว้ใจไว้วางใจได้ แล้วก็เลือกนะครับแล้วก็ให้ดำเนินการต่อไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นชี้ขาดโดยบังคับนะครับ ซึ่ง ในกรณีที่ ไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่ไม่สามารถที่จะ ตกลงกันได้ หรือ ในกรณีที่อาจจะเป็นอันตราย นะครับถ้าหากว่าปล่อยให้ มีข้อพิพาทนั้นยืดเยื้อต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นอันตราย ก็ ทางภาครัฐ ก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องกฎหมายก็จะให้อำนาจ หน่วยงานของรัฐเข้ามา เป็นผู้ชี้ขาดหรือบังคับบังคับให้ส่งไปให้ บุคคลหรือคณะบุคคล ที่อยู่ในภาครัฐเนี่ย เป็นผู้ชี้ขาด นะครับเป็นผู้ชี้ขาดตัดสินอันนี้เรียกว่าเป็นการชี้ขาดโดยบังคับนะครับ เพราะฉะนั้นการชี้ขาดโดยบังคับนี่ก็จะใช้ในกรณีที่มันมีความจำเป็นนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้ว ถ้าทั้งสองฝ่ายไม่ประสงค์ จะใช้มาตรการทางอุตสาหกรรมแล้วเนี่ย ก็จะเริ่มต้น ด้วยการ ปรึกษาหารือกัน นะครับ เพื่อที่จะก้าวไปสู่ วิธีใช้วิธีการชี้ขาดหรือผู้ไกล่เกลี่ยผู้ประนอมอาจจะเป็นคนเสนอแนะก็ได้นะครับ ว่าในเมื่อไกล่เกลี่ยไม่ตกลงประนอมไม่ตกลงแล้วก็ มีวิธีการต่อไปนะฮะ สามารถที่จะใช้การชี้ขาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นการชี้ขาดเนี่ยจึงเป็นขั้นตอนที่สำคัญ นะครับ แล้วก็ มีประเด็นที่จะต้องคิดหลายเรื่องครับในเรื่องการชี้ขาด โดยเฉพาะ วัฒนธรรมหรือบริบท ของแต่ละสังคมเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ของไทยเราเนี่ยก็จะเป็นปัญหานะครับซึ่งผมจะพูดต่อไปในในตอนที่เราพูดถึงการใช้การชี้ขาดในประเทศไทยนะครับ เพราะวัฒนธรรมเราเนี่ยมันอาจจะ เป็นข้อขัดขวางซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ จะ อาจจะเกิดความระแวงนะครับ ไม่ค่อยไว้วางใจ อยากจะใช้อำนาจตัดสินใจเป็นของตนเองไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนายจ้างหรือฝ่ายลูกจ้างก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นการชี้ขาดเนี่ยอาจจะ อาจจะใช้ไม่ค่อยได้ผล แต่ในบางสังคมเนี่ยก็จะใช้การชี้ขาดเป็นหลักนะครับ เพื่อที่จะร่วมกันตัดสินใจแล้วก็ป้องกันไม่ให้รัฐเข้ามาแทรกแซงนะครับซึ่งอาจจะเกิดความเสียหายแก่ทั้งสองฝ่ายได้นะครับ ครับทีนี้วิธีการดำเนินงานในการชี้ขาดเนี่ย ก็จะ กำหนดระยะเวลาเอาไว้นะครับ เช่น เช่นเดียวกันครับ การไกล่เกลี่ยการประนอมก็จะมักจะกำหนดเวลาเอาไว้นะครับ อาจจะห้าวัน เจ็ดวันสิบห้าวันแล้วแต่นะครับ นะครับการชี้ขาดก็เช่นเดียวกัน การชี้ขาดเนื่องจากว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าเป็นการตัดสินใจแทน แทนทั้งสองฝ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ชี้ขาดเนี่ยจะต้องศึกษารายละเอียดอย่างลึกซึ้ง นะครับแล้วต้องชั่งน้ำหนัก อาจจะต้องทำการค้นคว้าหาข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นเวลาที่จะให้กับผู้ชี้ขาดเนี่ย ก็จะมากขึ้นนะครับ ในระหว่างรอฟังคำชี้ขาดเนี่ยนะครับทั้งสองฝ่ายก็จะต้องทำงาน นะใช้มาตรการทางอุตสาหกรรมไม่ได้ ก็จะร่วมทำงานกันต่อไปนะครับ จนกระทั่งชี้ขาดตัดสินออกมาแล้วเนี่ย ชี้อย่างไรก็ต้องปฏิบัติตามอย่างนั้นนะครับก็เป็นถือว่าเป็นการยุติข้อพิพาทแรงงานไปเลยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ชี้ขาดจะต้องศึกษารายละเอียด จะต้องศึกษาข้อมูล แล้วก็จะต้องชั่งน้ำหนักนะครับ เราจะต้องศึกษาในกรณีต่างๆที่ผ่านมา ว่าในกรณีเช่นนี้ข้อพิพาทเช่นนี้แนวทางปฏิบัติที่ผ่านมานั้นการตัดสินใจ ใช้หลักการอะไรใช้หลักเกณฑ์อะไร คือจะต้องอธิบายได้ จะต้องเชื่อมั่นว่า เมื่อตัดสินไปแล้ว ทำคำอธิบายการตัดสิน ยกเหตุยกผลทั้งข้อกฎหมายแล้วก็ข้อเท็จจริงแล้วก็วิธีการปฏิบัติโดยทั่วๆไปประกอบแล้วเนี่ยต้องเชื่อแน่ว่าทั้งสองฝ่ายยอมรับได้ นะครับเพื่อที่จะให้ทั้งสองฝ่ายสบายใจ ให้สังคมสบายใจนะครับเพราะฉะนั้นผู้ชี้ขาดจะทำงานหนักครับ จะทำงานหนัก เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในการชี้ขาดในต่างประเทศเนี่ยจึงแพงมาก จึงแพงมาก แต่เขาก็ถือว่าเป็น professional เป็นมือโปรจริงๆแล้วก็ทำงานด้วยหลักการวิธีการที่โปร่งใสเป็นที่ยอมรับได้ของทั้งสองฝ่าย นะครับทั้งสองฝ่ายก็ยินดีที่จะใช้วิธีการชี้ขาดนะครับ เพราะฉะนั้นทำงานหนักนะครับแต่ว่า ก็เป็นส่วนช่วยที่สำคัญ ก่อให้เกิดความสงบสุขในอุตสาหกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นมาตรการวิธีการที่ใช้คือวิธีการชี้ขาดเนี่ยนะครับ ถ้าส่งเสริมให้ มีการใช้มากขึ้น มันก็จะเป็นการช่วยให้สังคม มีความสงบสุขนะครับ เพราะว่าความรุนแรงก็จะลดลดน้อยลง ความเชื่อถือไว้วางใจกันก็จะ มีมากขึ้น อาจจะก่อให้เกิดวัฒนธรรมที่ดีงามนะที่จะใช้ปฏิบัติต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องการชี้ขาด ก็เป็น สิ่งที่สำคัญนะครับ ส่วนชี้ขาดโดยการบังคับนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับ ผู้ชี้ขาดก็จะต้อง ทำการชี้ขาด โดยความเป็นธรรม โดยศึกษาข้อมูลนะครับ ในระหว่างการชี้ขาดเนี่ยก็อาจจะมาสัมภาษณ์ นะครับเก็บข้อมูลเพิ่มเติมจากทั้งสองฝ่าย จากพยานหลักฐานต่างๆนะครับ พยานเอกสารพยานแวดล้อมนะครับแล้วก็พยานบุคคล นะหรือคณะบุคคล ก็สามารถที่จะทำได้ เพื่อนำมาวิเคราะห์สังเคราะห์ แล้วก็ใช้สนับสนุน เหตุผลนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะชี้ประเด็นนะกำหนดประเด็นว่า จะพิจารณาในประเด็นใดบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็เก็บข้อมูลข้อกฎหมายข้อเท็จจริงนะครับข้อมูลเพิ่มเติมพยานบุคคลพยานแวดล้อม นะครับต่างๆแล้วก็ ตัดสินใจ นะครับว่า ประเด็นนี้ที่ค้างกันอยู่เนี่ยข้อเรียกร้องนี้ จะชี้ขาดให้ เป็นไป ตามข้อเรียกร้องของทางฝ่ายลูกจ้าง นะครับเพราะเหตุผลดังต่อไปนี้ข้อกฎหมายข้อเท็จจริง แล้วก็พยานแวดล้อมต่างๆนะครับทั้งพยานเอกสารพยานบุคคล สนับสนุนว่าควรจะตัดสินใจ ให้ ตามที่ฝ่ายลูกจ้างร้องขอหรืออาจจะกำหนด กำหนดอัตราที่ให้หรือกำหนดสิ่งที่ให้ไปในข้อชี้ขาดก็ได้นะครับ ในทำนองเดียวกัน ถ้าเห็นว่า ประเด็นที่ค้างอยู่เนี้ยทางฝ่ายนายจ้างเขามีเหตุผล เหตุผลแวดล้อมนะ ก็อาจจะยกเลิกข้อเรียกร้องของทางฝ่ายลูกจ้างเสีย นะครับด้วยเหตุผล ดังต่อไปนี้สนับสนุนโดยข้อกฎหมายข้อเท็จจริงพยานเอกสารพยานบุคคลพยานแวดล้อมต่างๆนะครับอธิบายออกมาให้ชัดเจน อธิบาย ชี้ขาดทีละเรื่อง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 ไปนะครับเป็นประเด็นประเด็นไป ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับศาลนะครับ วิธีการก็คล้ายกับศาลนะครับเพราะศาลนี่ก็จะต้องวินิจฉัยชี้ขาดตัดสินนะครับออกไปเป็นรายประเด็นเป็นรายเรื่องนะฮะ แล้วก็จัดทำรายงานนะครับ เวลาที่ใช้ก็อาจจะเป็น สามสิบวันหกสิบวันเก้าสิบวันแล้วแต่นะครับ แล้วแต่นะครับที่จะ กฎหมายกำหนดไว้ หรืออาจจะมีแนวปฏิบัติที่เป็นข้อตกลงกำหนดไว้ก็ก็ใช้ตามนั้นนะครับ ครับอันนี้ก็คือการชี้ขาด นะครับข้อพิพาทแรงงานนะการยุติข้อพิพาทแรงงานโดย ใช้วิธีการชี้ขาดนะครับ ครับ เป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าใช้ การชี้ขาดมากขึ้น ผมก็เชื่อว่าเราจะได้ประโยชน์หลายอย่าง นะครับเรื่องการสร้างวิธีคิดการสร้างความเป็นเหตุเป็นผลให้กับสังคม นะครับสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ อาจจะเป็นวัฒนธรรมใหม่ขึ้นมาอาจจะนำไปสู่ การสร้างสรรค์สังคมให้ดีขึ้นด้วยก็ได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมคิดว่า คงจะยุติเพียงเท่านี้นะครับ หากว่าท่านผู้ใด ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็กรุณากดติดตาม แล้วก็ช่วยกรุณาแนะนำให้ผู้ที่เรียนทางด้านนี้ ผู้ที่ ทำงานด้านนี้หรือผู้สนใจทั่วไป กดติดตามด้วยเพื่อจะได้ข้อมูลเป็นวิทยาทานต่อไปในวงกว้างด้วยก็จะขอบพระคุณยิ่งครับ อย่าลืมระมัดระวังตัวด้วยนะครับถ้าอยู่บ้านได้ก็อยู่ทำงานที่บ้าน work from home แต่ถ้าจำเป็นต้องออกนอกบ้านก็ต้องใช้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ ใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆอยู่นอกชุมชนหรือไม่หลีกเลี่ยงการเข้าชุมชนแออัดนะครับเพื่อระมัดระวังตัวเราเองและเพื่อระมัดระวังตัวผู้อื่นด้วยและสังคมด้วยครับครับสำหรับวันนี้ ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ